สวัสดีค่ะทุกคน jit finland ค่ะ ทุกคนคะวันนี้จิตจะทำแกงอ่อมนะคะ อ่อมไก่ค่ะ นี่ค่ะ จิตเตรียมมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นไก่ค่ะที่จะอ่อมวันนี้นะคะ ผักก็จะมีเยอะมากเลยค่ะจะมี หน่อไม้ฝรั่ง ดอกกระหล่ำค่ะแล้วก็บรอกโคลีอันนี้จะเป็น บวบของฝรั่งค่ะบวบฟินแลนด์นะคะ แล้ววันนี้ก็มะเขือพวงมีมะเขือ แล้วก็ต้นหอม ผักชี เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็จะมี เกลือจะใช้เกลือสีชมพูนะคะเกลือหิมาลัยแล้วก็ รสดีค่ะจิตไม่กินชูรสค่ะจิตใส่รสดีแล้วก็จะมีมะขามเปียก ก็อันนี้เป็นเครื่องก็จะมีหอมแดงค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งค่ะ แต่หอมนี่ที่บ้านจิตไม่มีหอมหัวแดงเล็กบ้านเรานะคะจิตใช้หอมแขกค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวไงมาดูวิธีการทำนะคะ จิตลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนจะมีนี่เลยค่ะ เป็น เห็ดผึ้งขาลายค่ะที่จิตใส่ช่องฟิตไว้นะคะตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วที่จิตเก็บมาใส่ช่องฟิตไว้ เดี๋ยวจิตเอามาใส่ด้วยค่ะ ทำเครื่องกันก่อนนะคะ ใส่พริกลงไป ตะไคร้ หอมแดงค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ไม่ต้องให้แหลกมากนะคะแค่ประมาณนี้พอค่ะ ใส่ไก่ลงไปในหม้อเลยค่ะทุกคน ใส่ไก่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นใบมะกรูดกับข่านะคะใส่ลงไปเลย จากนั้นจิตก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ ปลาร้าลงไป แล้วก็รสดีที่จิตเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไป ใส่น้ำล้างครกค่ะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เปิดไฟได้เลยค่ะ เปิดไฟแล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะอย่า ทีนี้ก็อย่าคนอะไรอย่าคนนะคะ ต้องรอเขาเดือดค่ะ เดือดแล้วก็คนได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจิก็จะใส่เห็ดนะคะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ใส่ลงไปก่อน ตามด้วยมะเขือ ไม้ฝรั่ง บวบ หัวฝรั่ง จากนั้นจิตก็จะใส่น้ำร้อนนะคะ จิตต้มไว้ ใส่ลงไป ใส่พอท่วมผักค่ะ นั้นรอเขาเดือด เดือดแล้วนะคะที่ใส่มะเขือพวงลงไป แล้วก็ ดอกกระหล่ำ จะเริ่ม ขึ้นหม้อแล้วค่ะ จากนั้นก็รอให้เดือด จิตก็จะใส่ ดอกกระหล่ำค่ะ จิตทำหม้อนึงกินได้หลายวันเลยค่ะทุกคน เพราะว่า กินคนเดียวค่ะ สามีไม่กินด้วยสามีไม่กินปลาร้า สามีกินไม่เป็นค่ะปลาร้า เดี๋ยวรอผักสุกสักหน่อยค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็เสร็จนะคะแล้วใส่ มะขามเปียกค่ะที่บ้านกินเองค่ะที่บ้านใช้ ใส่มะขามเปียกค่ะให้ได้รสชาตินิดนึง ผักสุกแล้วค่ะจะใส่ต้นหอม ผักชีค่ะ อ่อมแบบนี้ไปใช้กับ อ่อมเนื้ออ่อมหมูก็ได้นะคะแบบเดียวกัน สุกแล้วค่ะหอมมากหอมผักชีค่ะ หอมผักชีลาวแล้วก็ ต้นหอมหอมมากเลยค่ะ มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันวันนี้จะมีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ทานกับข้าวเหนียวเลยค่ะ